สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผมนำภาพของตลาดหุ้นไทยนะครับ หรือ Set Index นะครับ ในวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็คือเป็นวันศุกร์นี่ครับ อันนี้เป็นภาพของตำแหน่งตลาดหุ้นไทยนะครับ กับดาวจรนะครับ วันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม เวลา สี่โมงครึ่งหรือตลาดปิดนะครับ Bangkok Longitude Latitude Time Zone นะครับ ตำแหน่งดวงดาวต่างๆ บนจานจากราศีนะครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็นดาวกำเนิดครับ Set Index นะครับ หรือตลาดหุ้นไทยเกิดวันที่ สามสิบ เมษายน หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เวลา เก้าโมงครับผม นี่ครับ ตำแหน่งดาวกำเนิดของเซตก็คือดาวอาทิตย์กำเนิดนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ จานจากราศีหมุนมาชี้ที่ตรงนี้นะครับ ดาวอาทิตย์กำเนิดของ Set Index อยู่ที่ เก้า ราศีพฤษภ เจ็ด ลิบดานะครับ เนี่ยครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ อยู่ที่ราศีเมษ สิบ องศา สาม ลิบดาครับ เรามาดูภาพของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ในวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ตลาดลงไปที่ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าจุดหนึ่งสอง นะครับ ลบ เก้าจุดหกเก้า นะครับ วอลลุ่ม ห้าหมื่นหกพัน ล้านนะครับ เนี่ยครับ ลงตลอดทั้งวันเลยครับผม ลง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  การดูว่าเซ็ตในแต่ละวันจะขึ้นลงนะครับ เราก็จะใช้ดาวจันทร์นะครับผม เรามาดูภาพของดาวจันทร์ของดวงเซตครับ เมื่อจานจากราศีมันหมุนมาที่ตำแหน่งอาทิตย์กำเนิดของเซตแล้วนะครับ เราก็จะมาดูดาวจันทร์ครับผม ดาวจันทร์จรครับ นี่ครับ ดาวจันทร์จรอยู่นี่ครับ เป็นภาพของดาวจันทร์ครับผม ดาวจันทร์จร ในวันนี้เวลาปิดนะครับ ตลาดปิดตอนเย็นนะครับ มาปิดอยู่ในเรือนแปดครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับมันจะมีเส้นบอกเราเนี่ยครับว่าตำแหน่งดาวจันทร์เนี่ยครับ โคจรมาจบในเรือนชะตาที่แปด Set Index ถึงได้ลงตลอดทั้งวันเลยครับผม ลงไป เก้าจุดหกเก้า นะครับ เนี่ยครับ และเราสามารถที่จะคำนวณได้ว่าวันต่อๆไป ดาวจันทร์จะโคจร <coughs> ไปจบในเรือนชะตาที่เท่าไหร่ครับ โหราศาสตร์ดวงดาวมีประโยชน์ตรงนี้ครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้โปรแกรมคำนวณได้ว่าดาวจันทร์ในวันต่อๆไปเนี่ย มันจะอยู่เรือนเก้า เรือนสิบ เรือนสิบเอ็ด เรือนสิบสอง เรือนหนึ่ง หรือเรือนอะไรต่างๆ และจะโคจรเน้นเข้าหามุม มุมที่ดีเรือนเก้า หรือมุมอับเรือนสิบ มุมที่ดีในเรือนสิบเอ็ด หรือมุมอับเรือนสิบสองครับ เราก็จะใช้ประโยชน์จากโหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ ตลาดหุ้นได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับผม ผมนำทุกท่านมาชมตลาดกันดูนะครับ โอเคครับผม สนใจก็ติดต่อสมัครเรียนกันเข้ามาได้นะครับ ก็สอนเป็นการส่วนตัวครับ ราคาท่านละ สามหมื่น บาทครับผม โอเคครับผม จะเรียนออนไลน์หรือนัดสอนก็ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ